นี้เราคุยกันพอหอมปากหอมคอกันละนะคะเดี๋ยวเรามี
ครับ
challenge ดีกว่านะคะให้ทั้งสองท่านนะคะได้มาลองดูกันซิว่าเอ๊ะจะรู้ใจกันมากน้อยแค่ใครที่ถ่ายรูปเมื่อสักครู่หรือว่าถ่ายวิดีโออะไรก็ตามนะคะอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้เราด้วยนะคะ
โอ้
Pride Month นะคะแล้วก็อีกหนึ่งแฮชแท็กนี่ขออนุญาตนะคะอีกหนึ่งแฮชแท็กนะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะอีกหนึ่งแฮชแท็กนะคะ 7x อิชิตันนะคะ X
7 อิชิตัน X แม็กนัท
นัท
ครับ
อันนี้อย่าลืมเลยนะจ๊ะ
มาดูครับ
เอาล่ะนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะช่วงนี้นะคะเราคุยกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าอย่างนั้นค่ะเดี๋ยวเรามา challenge กันสักนิดนึงดีกว่านะคะกับเกมของเรานะคะไหน อันนี้จะไม่ให้ทีมงานเก็บนะ
ครับ
อ่ะนะคะส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเรามีไว้บอร์ดนะคะให้แต่ละท่านนะคะแต่เอ๊ะเดี๋ยวเราจะถือมายังไงดีนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยว ถือดีกว่าไหม เดี๋ยวจะหาว่ารังแกศิลปินของเราเกินไปนะคะ เรามีปากกานะคะกับไว้บอร์ดให้งั้นแล้วนะคะเดี๋ยวหันหลังชนกันดีกว่าเนาะเดี๋ยว จะไหวไหมเนี่ย <laughs> น่าจะไหวเนาะ นะคะเขียนด้านขาวอ๋อกระดานดำโอเคเดี๋ยวเราเขียนด้านขาวนะคะเราขออนุญาตเขียนด้านขาวแล้วกันเนาะโอเคอ่ะนะคะเดี๋ยวเรามาถามกันดีกว่ามีคะแนนนะคะแต่ว่าสนุกกันเฉยๆเมื่อสักครู่คุณพี่แม็กซ์นะคะถามว่าเอ๊ะมีคะแนนหรือเปล่าเนาะอันนี้ไม่มีคะแนนนะแต่สนุกสนานกันเฉยๆนะคะอ่ะคำถามแรกดีกว่าที่ว่าจะตอบถูกกันหรือเปล่านะคะคำถามแรกค่ะถามว่าทั้งสองท่านนะคะใช้ภาพล็อกหน้าจอเป็นภาพอะไรให้เวลา3วิเขียนได้เลย3วินาทีเขียนได้เลยค่ะให้ทายของอีกฝั่งนะให้ทายของอีกฝั่งนะคะ น้องนัทนะคะทายพี่แม็กนะคะส่วนพี่แม็กทายน้องนัทนะคะให้ทายของอีกฝั่งนะคะว่าใช้ภาพหน้าจอนะคะเป็นภาพอะไรหมดเวลาจ้ะหมดเวลา3วินาที เอายังไม่ได้เขียนเลยเหรอ เอาล่ะนะคะถ้าอย่างนั้นแล้วค่ะเดี๋ยวเราขอคำตอบดีไหมนะคะให้น้องนัทบอกดีกว่าว่าคำตอบของน้องนัทคืออะไรภาพหน้าจอของน้องนัทคือ
อันนี้อ๋อภาพนัดใช่ไหมครับ
ของภาพจริงๆของนัทเลยภาพจริงๆของน้องนัทคือ
คือน้องนัทครับ
ภาพน้องนัทเลยและคำตอบของพี่แม็กถูกไหมคะโชว์เลยค่ะ ว้าวถูกต้องด้วย ส่วนพี่แม็กค่ะภาพหน้าจอของพี่แม็กค่ะเป็นภาพอะไรเอ่ย
เป็นภาพ คนครับแต่ว่า วาดด้วยสีน้ำอะครับ
เป็นภาพคนที่วาดด้วยสีน้ำนะคะและดูคำตอบของน้องนัทจะตอบ
ของผมเป็นคนเหมือนกันได้ไหมฮะ
ได้ไหมอ่ะถ้างั้น ขอคำตอบจ้ะ เราดูสิ คำตอบคือ อะไรอ่ะ อ๋อ เป็นภาพเก่าอันนี้เป็นคนเหมือนกัน พี่แม็กให้ได้ไหมคะคำตอบนี้
ได้ครับ พี่แม็กใช้จริงๆก่อนที่แม็กจะเปลี่ยนเป็นภาพนี้
ก่อนจะเปลี่ยนเป็นภาพนี้ถ้าอย่างนั้นค่ะได้คะแนนไปนะคะสองท่านเลยค่ะปรบมือให้หน่อยค่ะ อันนี้ข้อแรกรู้ใจข้อแรกรู้ใจกัน ถูกเหมือนกันเนาะ อะไรนะ ด้านล่างบอกลบเร็วไปเหรอ ขอไปอ่ะ เดี๋ยวตีทีมงานให้นะคะเดี๋ยวให้ลบช้ากว่านี้นิดนึงอ่ะได้เอางี้เนาะ โอเคค่ะหลังชนกันนะคะข้อที่2ค่ะถามว่าทั้งสองท่านชอบสัตว์อะไรมากที่สุดให้ทายของกันและกัน
ถ้าเรายืนอย่าสาบแล้วนะ
5 วินาทีแล้วกัน5 วินาที ชอบสัตว์อะไรมากที่สุดนะคะ อะไรนะคะ วินาทีก็ได้หรอ1 วินาทีก็ได้ใช่ไหมคะแต่อาจจะเขียนไม่ทัน
พี่แม็กหล่อจังเลย
นะคะ ตอนนี้พี่แม็ก
หล่อมากเลยอ่ะ
เขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนน้องนัทนะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนคำตอบนะคะที่ เราจะเฉลยก่อนนะคะเอาเป็นพี่แม็กบ้างพี่แม็กค่ะพี่แม็กชอบสัตว์อะไรมากที่สุดคะ
แมว
หมายถึงว่าตัวแม็กใช่ไหมครับ
ตัวคุณแม็กเอง
ครับผม เป็นคำตอบใช่ไหมครับ
ชอบแมวเดี๋ยวเรามาดูน้องนัทค่ะ
น้องนัทหน้าไม่พิรุธอ่ะ
และคำตอบคือโชว์เลยค่ะ คำตอบคือ แมวและสุนัข ก็ถือว่าโอเคได้อยู่นะส่วนคำตอบค่ะของน้องนัทค่ะ
อืมแมวกับสุนัขเหมือนกันครับ
ก็คือชอบแมวกับสุนัขและคำตอบนะคะพี่แม็กขาโชว์เลยค่ะ ว้า
พี่แม็กเก่งจังเลย
หมูนั่นเอง เอ้ย อ๋อ
คือหนูต่างหากล่ะครับ
คือพี่แม็กจะบอกว่านัดเหมือนแมวเหรอครับ
ครับ
เดี๋ยวโชว์คำตอบนิดนึงโชว์คำตอบก่อนอันนี้แสดงว่าข้อ2ก็ยังรู้ใจกัน นะคะข้อนี้ก็ไม่น่ายากเนาะข้อนี้ก็ไม่น่ายากนะคะมาข้อ3มาข้อ3เรามี5ข้อเรามี5ข้อเดี๋ยวเราลงแป๊บหนึ่งนะคะข้อต่อไปไม่น่ายากเหมือนกันขออนุญาต เดี๋ยวหันหลังชนกันนะคะข้อนี้ค่ะถามว่านะคะทั้งสองท่านค่ะสิ่งแรกที่จะทำตอนตื่นนอนคือ เราว่าต้องมีคนตอบแบบเนี้ย กำลังจะบอกว่าไม่เอาลืมตานะ ไม่เป็นไรอะไรก็ได้อะไรก็ได้เนาะอะไรก็ได้
พี่แม็กหล่อจังเลย
อะไรนะคะ
พี่แม็กหล่อมากรู้ไหมเนี่ยแค่เขียนกระดานก็หล่อแล้วอะ
เซ็ตผมเลยเหรอ
โคตรหล่อเลยอะ
ตอนนี้นะคะน้องนัทเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะส่วนพี่แม็กนะคะ กำลังน่าจะยาวเลยทีเดียวนะคะ ใช่ค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยตอบของน้องนัทนะคะ ทำอะไรตอนตื่นนอน
เอาใหม่เอาใหม่
ทำอะไรตอนตื่นนอนนะคะ โอเคโอเค
อ๋อมีคนแอบดู
อาจจะเป็นคำตอบนิดนึงอาจจะเป็นคำตอบนิดนึงนะคะ ทายซึ่งกันและกันเหมือนเดิมนะคะทายซึ่งกันและกันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เราให้เวลา เรียบร้อยนะคะ เอาล่ะนะคะ น้องนัทค่ะคำตอบของเราคือตอนตื่นนอนเราทำอะไรคะ
ถ้าไม่เล่นกับแมวก็เล่นโทรศัพท์ครับผม
ถ้าไม่เล่นกับแมวก็เล่นโทรศัพท์ค่ะ พี่แม่คะขออนุญาตโชว์คำตอบหน่อยค่ะ ถูกไหมเอ่ย โชว์คำตอบ โอ้โห มี story ด้วย อยากเล่าอะไรยังไงบ้าง
ตอนแรกผมลืมครับผมก็ไปเขียนตอบของตัวเองว่าเป็นดื่มน้ำครับนี่ครับดื่มน้ำด่างแต่ว่าผมก็บอกอ้าวของน้องนั้นนี่ครับก็เป็นเดซี่มาบนตัวครับ เล่นกับน้องแมวครับ
เก่งมาก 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 เก่งมาก
ส่วนคำตอบนะคะ
เหมือนเดซี่ไหม
น้องนัทก็เหมือน
วาดได้เหมือนมากใช่ไหม
น้องนัทก็เหมือนน้องนัทมาก
ส่วนคำตอบนะคะ ส่วนคำตอบของพี่แม็กซ์คะตื่นนอน
ใช่เหมือนน้องนัท
ทำอะไรก่อนเลยคะ
ดื่มน้ำครับ
ดื่มน้ำค่ะ และคำตอบค่ะ คำตอบค่ะน้องนัทขาโชว์เลยค่ะ เฮ้ย มีน้ำเหมือนกันเราให้
โอ้แต่ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่
เปล่า
ให้ครับให้ครับ
มีน้ำเหมือนกัน แต่หวังว่าจะไม่ดื่มน้ำในนี้นะ โอเคนะ
โอ้ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ดื่มน้ำด่างเท่านั้นครับผม
อุ๊ยน้องนัทแบบนี้ลูกค้าก็รักตายสิ
ดื่มนะ
น้ำด่างครับ ครับผม
3ข้อข้อนี้ข้อที่4ละข้อที่4นะคะ
สุดยอด สุดยอด
เราถามว่า
เก่งมากเก่งมาก
ปกติเวลาแต่ละท่านนะคะงอน จะมีอาการหรือว่าทำลักษณะอย่างไร เวลาที่แต่ละท่านงอน ตอบซึ่งกันและกันนะคะ
พี่แม็กงอนก็รอ
น้องนัทตอบของพี่แม็กนะคะ พี่แม็กตอบน้องนัทนะคะว่าน้องนัทงอนแล้วเอ๊ะลักษณะจะเป็นยังไงนะ
งอนก็รอ
ยังไงดีเอ่ย
งอนก็รอ
อันเนี้ยตอบช้าไม่ใช่อะไรวาดรูปอยู่นะคะ ต้องให้เวลานะคะพี่แม็กนิดนึง นะคะ
โอ้โห
อะไรนะเป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมคะโอ้ยได้แล้วเหรอคะหุยเร็วมากเร็วมากเร็วมากอ่ะตอนนี้นะเดี๋ยวรอน้องนัทแป๊บหนึ่งนะคะว่า
ข้ามศิลปะแล้ว ระวังโดนเสื้อนะพี่แม็ก
เวลาพี่แม็กงอนนะคะจะแสดงอาการแบบไหนนะคะ
พี่แม็กงอนจะหล่อ
อ่ะและคำตอบนะคะ เวลาที่ พี่แม็กงอนนะคะจะ เวลาที่ ที่น้องนัทงอนจะทำท่าหรือว่าทำอาการแบบไหนคะที่ตัวเองทำ
อ่า
ยังไงดีเอ่ยเวลาที่เรางอน
ถ้าน้องนัดเวลางอนนะจะเป็นคนที่สู้หน้าคนไม่เก่งเท่าไหร่ครับผมเวลางอนเราก็จะแบบ
ค่ะ
เหมือนเราก็จะแบบว่า จากที่อาจจะแบบ
หลบ ไปหามุมส่วนตัว่
ใช ครับอาจจะแบบว่า ช่วงนั้นก็อาจจะแบบคุยน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับด้วยความที่งอนอยู่
เพราะฉะนั้นถ้าเจออาการแบบนี้ให้รู้เลยนะคะว่าน้องนัทนี่งอนอยู่นะและคำตอบค่ะพี่แม่คะคำตอบคือถูกไหมเอ่ย กอดอกอย่างเงี้ยเหรอคะ งอนแล้วนะ อย่างเงี้ยใช่ไหมงอนแล้วอ่ะ
แบบไหนอ่ะ
ยังไงคะแบบดูรูปแล้วมองไม่ค่อยชัดเลยต้องทำยังไงคะขอดูหน่อยนะคะ ยังไงยังไงเอ่ย ไหนช่วยถือยังไงอ่ะยังไงอ่ะ งอนแล้วนะ อ๋อแบบนี้เลยเหรอ
งอนก็น่ารัก
แบบนี้เลยนะ อ่ะส่วนพี่แม็กค่ะเวลางอนพี่แม็กทำท่ายังไงคะหรือว่ามีอาการยังไงเอ่ย
ถ้าแม็กงอนแม็กจะอยู่นิ่งๆอะครับจะอยู่เฉยๆครับ
แบบ จะอยู่นิ่งๆจะอยู่เฉยๆเลยนะคะและคำตอบคือ ว้าวโอ้โหอันนี้เป๊ะเลยนะคะก็คือแบบว่าถ้า brief มาก็คือ brief ได้เป๊ะ อันนี้ไปให้นัดนะ นิ่งกว่าปกติ
พี่แม็กก็เก่งพี่แม็ก
แล้วถ้าอย่างเงี้ยเรางอนแล้วเราจะมีวิธีการง้อยังไงบ้าง
เราต้องลุยครับเราต้องเข้าไปคุยเลยครับ
เขาไปคุยเลย
ใช่
งอนอะไรมา
ใช่ครับเป็นอะไรแบบ ทำผมแม็กทำอะไรตรงนี้ผิดทำอะไรตรงนี้ไปเราไม่ชอบใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ทำความเข้าใจเคลียร์แล้วก็ขอโทษหนึ่งที
เป็นแบบวิธีการแก้ปัญหาน่ารักน่ารักนะคะส่วนน้องนัทค่ะถ้าพี่แม็กงอนทำยังไงดีเอ่ยเราจะมีวิธีเข้าไปแบบไปง้อไปอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็จะพยนะก็จะพยายามแบบพยายามคุยด้วยแหละครับพยายามอ้อนๆแล้วก็พยายามทำตัวให้ดีขึ้นด้วยครับผมเพราะว่าที่ทำให้พี่แม็กงอนส่วนหนึ่งอาจจะมาจากนัดดื้อด้วยไงครับก็
อ๋อ
เป็นเรื่องแบบว่าพยายามอ้อนๆแล้วก็ทำตัวให้ดีขึ้นครับแต่ว่า ก็ เราก็นั่นแหละฮะเป็นคนดีขึ้นครับ
ก็ค่อยๆลองดูซิว่าเอ๊ะเราจะพี่แม็กงอนเรื่องอะไรใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยๆปรับเนาะ
ใช่ครับผม
นะคะก็หรือจะเข้าแบบไปใกล้ๆไปงอๆอะไรอย่างงี้ด้วย เนาะประมาณนั้นเลย
ครับใช่ใช่แบบนั้นเลยครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะนะคะข้อที่4ไปแล้วนะคะอ่ะข้อสุดท้ายดีกว่าข้อสุดท้ายกันดีกว่านี่นะคะข้อนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะรีวิวนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะว่าเป็นคนแบบไหนยังไงนะคะด้วยคำสามคำค่ะ ขอสามคำนะคะ รีวิวแต่ละท่านนะคะ
หล่อมากมาก
ว่าเป็นอย่างไรนะคะ สามคำอะไรก็ได้สามคำสำหรับพี่แม็กส่วนพี่แม็กก็สามคำสำหรับน้องนัทนะคะ
หลับเก่งมาก หลับเก่งมากหลับเก่งมาก
อะไรดีอะไรดีนะ
หลับเก่งมาก
สามคำ ด้านล่างด้านล่างยังไงดีคะ
หล่อมาก
หล่อมากๆอันนี้น่ารักที่สุด
หลับเก่งมาก
พระเจ้าแม็กพระเจ้าแม็ก
หลับเก่งมาก
รักเก่งมาก อ่ะเดี๋ยวลองดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะนึกไม่ออกตอนนี้ ทุกคนทั้งสองท่านยังกระดานยังว่างอยู่นะคะ ยังนึกไม่ออกจริงๆอ๋อแสดงเกินสามใช่ไหมคะ เกินสามไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาแบบย่อๆเอาแบบย่อๆคือสามคำนี้อาจจะเป็นคำหนึ่งสองพยางค์ก็ได้นะคะคำหนึ่งสองพยางค์ได้สองสามพยางค์ได้พยางค์ได้
หล่อที่สุด หล่อหล่อหล่อ
หล่อหล่อหล่อ
หล่อแล้ว
หล่อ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  อะไรดีอะไรดี แฟนๆช่วยนึกได้นะเอ๊ะสามคำเอาอะไรดีตอนนี้
ถามมีได้ถามมีได้ถามมีได้
หลับเสดอ ตอนนี้ พี่แม็กเรียบร้อยแล้วนะคะให้สามคำนะคะกับน้องนัทนะคะส่วนน้องนัทจะให้สามคำกับพี่แม็กว่าอะไรดีนะ ว่าอะไรดีนะคะ
หล่อมากพี่แม็กหล่อมาก หล่อมาก
ให้สามคำว่าอะไรดีนะ
หล่อมาก
ไม่อะน้องนัทอยากอยู่กับเรานานๆไงคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทั้งสองท่านเลยนะคะและตอนนี้ค่ะเราดูเฉลยจากใครก่อนดี
พี่แม็ก
อ่ะได้เลยค่ะพี่แม่ค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วนะคะ สามคำนะคะที่ให้น้องนัทค่ะคือ เอาเลยค่ะเชิญเลย ปึ๊บ ทันไหม
ไม่ทัน เห็นอยู่
อะไรอ่ะ อยู่นี่เสมอเลย โอ้ยเดี๋ยวต้องให้อธิบายหน่อยว่าอยู่นี่เสมอคืออะไรนะคะส่วนน้องนัทนะคะให้สามคำกับพี่แม็กคือ หล่อแข็งแรงขยัน อ่ะเดี๋ยวอธิบายหน่อยนะคะพี่แม็กคะอยู่นี่เสมอคืออะไรคะอยู่นี่เสมอ
ก็อยู่ตรงนี้เสมอครับ อยู่ตรงนี้เป็นที่พักพิงให้เสมอครับ
อ๋อ โอ้ยอบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นเนาะนะคะ
ครับ
ส่วนน้องนัทล่ะคะส่วน
อะไรนะ
อยู่ในใจเสมอนะคะส่วนน้องนัทให้สามคำนี้ทำไมถึงให้สามคำนี้คะ
ครับผม ครับตอนแรกจะเขียนว่าหล่อมากๆแต่ลืมไปพี่แม็กเขาไม่ได้หล่ออย่างเดียวครับผมเขาทั้งขยันด้วยแล้วก็แบบสุขภาพวินัยเขาก็ดีมากๆร่างกายแข็งแรงมากครับผมเลย
อ๋อ
ก็เลยอวดพี่แม็กไปด้วยสามคำนี้เลยฮะ
อวยเก่งมากอวยเก่งมาก
สามคำนี้นะหล่อแข็งแรงขยันนะคะ
ใช่ครับ
นี่คือสามคำนะคะที่แต่ละท่านให้กันนี่นะคะเห็นด้วยไหมจ๊ะ
เห็นด้วย
เห็นด้วยสุดๆเลยนะคะอ่ะนะคะห้าคำตอบนะคะห้าคำถามผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะคะแต่